สวัสดีครับทุกๆคนพบกับช่องนิกี้เมาส์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกับอีเวนต์ใหม่นะครับของเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมเป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนะครับ โอเคการ์ดตัวละครนะครับวิธีการหานะครับง่ายๆนะครับก็คือเป็นจีตัวติดดาวเนาะเอาตัวธรรมดามาแลกตัวติดดาวนะครับแอดอยากได้ซิดมากเลยอะแต่ว่าแอดไม่มีซิดธรรมดาเนาะ <laughs> พอดีต้องต้องไปรวมซิดก่อนนะครับถึงจะได้เนาะ ถึงจะได้ซิดนะตอนนี้แอดกำลังรวมอยู่นะครับนี่วิธีการหานะครับก็หา A มาแลกเป็น A บวกนะครับแล้วก็ A บวกแลกเป็น S นะครับ S ครบสี่อันก็แลกเป็น S ลูกแก้วนะครับผมก็จะได้ตัวใหม่ไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าได้ S ซ้ำกันนะครับเราสามารถขายการ์ด S ที่มันซ้ำกันนะครับแล้วก็จะได้ S เป็น S ตัวนี้มาเนาะ S ตัวเลือกนะครับพอครบเจ็ดอันปุ๊บเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอา S หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ โอเคแล้วก็อันนี้แจก แจมนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใช้เพชรนะครับอันนี้ก็เป็นใช้เพชรนะครับใช้เพชรครบตามกำหนดเราก็จะได้นะครับ ได้การ์ดมาแลกเนาะ แล้วก็อีเวนต์นี้ครับทุกคนเป็นอีเวนต์ที่แอดแนะนำมากนะครับคือจริงๆอ่ะตัวเนี้ยเราไม่ต้องทำก็ได้นะทุกคนไออีเวนต์เนี้ยเราไม่ต้องทำก็ได้ถ้าเรามีซีดธรรมดาหรือว่ามีนีออนธรรมดานะครับผมเราไปทำภารกิจนะครับเพื่อที่จะเอา การ์ด การ์ดดาวนะครับผมแล้วก็จี้ดาวมาแลกมาแลกจี้หรือว่าการ์ดนั้นๆที่เราต้องการนะครับผมวิธีการทำก็คือง่ายนิดเดียวนะครับก็คือทำตามตัวนี้เลยนะครับเป็นภารกิจนะครับก็จะน่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้นะครับได้มาให้เลือกเลยนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นทั้งจี้แล้วก็การ์ดเลยแต่ว่าแอดยังไม่แน่ใจเนาะว่ามันให้เลือกหรือเปล่าหรือว่าให้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะให้ทั้งคู่เนาะเราลองเล่นถึงภารกิจตรง ตรงไหนอะตรงนี้ ถ้าเราเล่นถึงภารกิจตรงนี้ปุ๊บเราก็น่าจะรู้นะครับว่าเขาให้เลยหรือว่าให้เลือกนะครับ โอเค แอดว่าน่าทำนะครับภารกิจตัวนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะมาเปิดการ์ดให้ดูแล้วกันนะครับว่าอีเวนต์นี้มันโอเคไหมนะครับน่าเล่นไหมคือที่จริงอ่ะแอดแอดเฉยๆนะกับอีเวนต์เนี้ยคือไม่ไม่ต้องทำก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดหรือไม่มีการ์ดยังไงไม่ต้องทำก็ได้ถ้ามีการ์ดตัวธรรมดาก็เอาไว้แลกติดดาวดีกว่าเนาะทำภารกิจลองไปก่อนนะครับว่าจะได้ตัวติดดาวไหมเนาะ โอเคมาดูกันเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แอดสะสมการ์ดไว้เยอะอยู่นะ คือกะว่าอีเวนต์การ์ดรอบนี้คือจะทำแน่ๆเพราะว่ารอบที่แล้วแอดทำแล้วมันไม่ปิดไงพอมันไม่ปิดปุ๊บก็เลยกะว่าจะสะสมไว้นะครับแล้วก็จะมาทำการ์ดก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละถามว่าเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าเปิดทุกอีเวนต์เนาะ <laughs> แต่ว่าอีเวนต์ที่แล้วไม่ได้ทำนะครับ จะพูดว่าไม่ได้ทำก็ไม่ได้ เพราะว่าก็เติมอยู่เนาะ ก็เติมก็ทำได้ ได้ ได้ตัว ได้จี้ใหม่อยู่ แต่ว่าได้แค่ธรรมดาเนาะ ไม่ได้แบบติดดาวนะครับ มี S บวกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ S สี่อัน โอเค หมดหรือยัง หมดแล้ว โอเค ไปดูผลประกอบการกัน อันนี้ก็จะได้แจมนะครับ แลกแจมไม่น่าหายนะ ทุกคน แลกได้เลย อะไรอ่ะ หูย แจม แจมป้องกันหมวก แคปไว้ก่อน เดี๋ยวนะ วิดีโอเราหายไหม เราแคป โอเค ไม่หาย <laughs> กลัววิดีโอหายมากเลยทุกคน ทุกคนได้ ได้ ได้อัญมณีดีด้วยนะ โอเค ได้เลขสองมาแล้ว ขาดอีกสามตัวนะครับ เราไปทำภารกิจดีกว่าเนาะ เอ็ดว่านะ แนะนำนะครับ ทำภารกิจดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลอง ลองไปดูภารกิจ ลองทำภารกิจแรกเนาะ เป็นภารกิจเล่นนะครับ แอดกดเข้าไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ลองเล่น วิธีการง่ายๆนะครับ ทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าภารกิจมันคืออะไรนะครับ ให้กดปุ่ม ปุ่มตัวเนี้ยมันจะพาไปนะครับ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่แปลไม่ได้ หรือว่าเราขี้เกียจแปลอะไรให้เรากดปุ่มสีเหลืองทางด้านขวามือนะครับ ล่าง ด้านล่างขวาเนาะ จะมีปุ่มสีเหลืองอยู่ ก็กดเข้าไปเลย มันจะพาไปหน้าที่เราต้องทำภารกิจนะครับ แล้วเราก็เดาๆเอาว่ามันจะทำยังไงเนาะ แอดว่าน่าจะเล่นแหละ โอเค เซตที่ เซตที่แอดเล่นนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ เป็นเซตไพ่ ถือว่ารีวิวตัวไพ่มีด้วยเนาะ แต่ว่าจะบอกว่ามันแอดงงอ่ะ แอดงงกับ skill ของไพ่มากเลย ส่วนมากเราจะใช้ที่สองนะครับ อันที่สองเนี่ยจะเป็นการ เอ่อ จำกัดครั้งเนาะ ยกเลิกการ ยกเลิกเขาเรียกว่ายกเลิกการจำกัดครั้งของจี้ต่างๆนะครับ อ้าว เขาไม่มี เขาไม่มียกเลิก นี่ไง เขามีสองครั้งที่ว่าป้องยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งอยู่ แอดก็จะใช้เป็นตัวนั้นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาขังก็ไม่ได้ เพราะว่าเราหมวกขังมาแล้วเนาะ หมวกเราก็หมวกขัง โอเค จะมาดูกันว่าเราจะเสร็จภารกิจไหมเนาะ แต่ตัวนี้แอดว่าไม่ค่อย ไม่น่าจะโหดนะครับ เพราะว่าที่จริงอ่ะ ตัว ตัว ตัวเนี้ยครับ ถ้าเราจะเล่นให้มันโหดนะครับ เราต้องใส่แปนสองครั้งเนาะ ตัวแปนสองครั้งอาจจะโหดนะครับ โอเค เอาเราเอาลายล่างดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันไม่ออก แต่เล่นตัวธรรมดาเนาะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะสู้ตัวติดดาวไม่ได้เนาะ ตัวติดดาวนี่ออกรัวๆเลยล่ะ แต่แอดก็เล่นๆไป <laughs> มีให้เล่นก็เล่นๆไปเนาะ ตื้อตื้อติดไหม ติด ทุกคน ติดด้วย เนี่ย ตัวธรรมดา ตัวต้นไม้ก็ติดยากนะทุกคน ไม่ใช่ติดง่ายนะ โอเค เขาเบิ้ลสอง เขาเอาคู่แล้ว เราจะปล่อยให้เขาเบิ้ลไปเอาคู่นะครับ หรือว่าเราจะปล่อยให้เขาวิกนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาชนะวิกนะ แต่คือจะปล่อยให้เขาแบบ ให้เขาแบบขึ้นวิ ขึ้นแจ้งเตือน victory ครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขังเขานะครับ ด้วย skill หมวกตัวนี้เนาะ พอเราขังเขาปุ๊บอะ เราจะ เราจะเล่นง่ายนะครับ อืม ทำไมเขาทอยสามล่ะ แอดเจ้าลายนี้นะครับ ไม่รู้จะได้ไหมเนาะ โอเค เบิ้ลสองได้อยู่ แล้วก็จะเบิ้ลสอง เบิ้ลสองนะครับ ถ้าติดก็ชนะ เบิ้ลสองเราก็กะให้แปนเราติดอย่างเดียวเลยนะครับ เบิ้ลสองไว้ก่อนเนาะ ติดไหม โอเค ติดก็ชนะนะครับ เราเน้นลายนี้นะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ กับเกมนี้เนาะ ดูว่าเราจะเสร็จภารกิจไหม โอเค เสร็จภารกิจแล้ว เราไปดูภารกิจต่อไปนะครับ ว่าเป็นภารกิจอะไรนะครับ อันนี้เขาจะแจกเป็นการ์ดเอสเนาะ การ์ดเอสของแต่ละตัวนะครับ ภารกิจที่สองก็คือน่าจะเป็นเล่นเล่นตลอดปะ เออ พอดีเลยเหมือนกับว่ามาชวนให้เราเล่นเกมนะครับ อ้าว คืออะไรอะ ใส่ใจได้แต่มอง โอเค ก็เป็นอีเวนต์เล่นนะครับ น่าจะ น่าจะเล่นไปเรื่อยๆเลยเนาะ จน จนมันเต็มนะครับผม โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ถ้าเกิดอะไรสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ